ทำไมเจอเมียเช็คไม่ได้ทำไมเช็คไม่ได้
ตัวนี้น้องเป็น prototype ตัวแรก
มีตัวเดียว
มีตัวเดียวเท่านั้น ตัวนี้เรา อันนี้เราจะประมูลกันนะครับสำหรับประมูล หาเงินเข้าเกรทอิน ไม่ได้เข้าค่าย
เราเริ่มเบาๆที่28 ล้านครับ
งั้นปล่อยให้น้องอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเรามีเจอกันข้างหน้าด้วยนะครับอ๋อเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวฟอนบุ๊คเขาจะมา
ได้เลย คือพอบอกฟอนบุ๊กมาปุ๊บเขานั่งไม่ขยับเลย
รู้แต่อยากเจอฟอนบุ๊คเรานั่งรอเจอ รอเจอข้างหน้า อยากทักทาย
ขอบคุณทุกคนวันนี้มากเลยนะครับ
ขอไปที่เราสองคนไม่ได้ตั้งใจแต่งตัวนิดนึง
ถ้า
คือผมพยายามแต่งตัวเหมือนพี่เขาในวันธรรมดามากแล้ว
พี่ก็พยายามแต่งตัวให้รู้สึกว่าแบบดูโอเคหน่อยเพราะปกติผมจะแต่งตัวแบบนี้ อีไม่ได้
ผมก็ตั้งใจแต่งแบบนี่คือเกรซสไตล์เลยอ่ะจริงๆ แต่ว่าจริงแล้วพอมันไปเจอกันเอ้าคุณนี่ไม่แต่งตัวอะไรอ่ะติดแกรมเฉย
ก็ปกติหนูชอบใส่เสื้อคลุมมาพี่ก็เลยเใส่เสื้อเชิ้ตแล้วกันจะได้ดูแบบติด
อยู่ดีก็ติดแกรมนะเรา
อยู่ดีก็ติดแกลบนะเราอ่ะ
ไม่ต้องคุยกันจนกว่าจะง้อเรื่องเชียงใหม่
เออ
ถ้าไม่มีทริปชดเชย
แต่เราไปสองคนได้ไหม
คุณเลี้ยงปะล่ะ
ได้หมดเลย
ทุกคนมีหลักฐานไหม
แต่ต่อไปก่อนไป กินข้าวกันให้ได้ก่อนเนาะในกรุงเทพอ่ะ
เธอชวนเราไปไหมล่ะ
แค่วันเกิดเพื่อนคุณคุณยังไม่ชวนผมเลย
ผมชวนคุณแล้ววันเสาร์นี้ผมชวนแล้ว
เขาแค่พูดว่าเอ้า
วันเสาร์นี้ผมก็ชวนแล้ว
วันเกิดไหมวันศุกร์นี่ทำไมไปจัดวันอาทิตย์ล่ะเรานั่งอยู่ข้างๆตอนที่เขา
ไม่ผม ชวนพี่แล้ว
ดิวกันนานมากแล้วเราก็ไม่เคยอยู่ในวันนั้น
ผมชวนพี่แล้วผมชวนพี่แล้ว เขามีหลักฐานกันค่ะ ค่ะ
ไม่น่ารักนะคะ
แล้วเสาร์เนี่ยผมก็ชวนเขาไปอีกแต่ไม่รู้เขาจะไปไหมทุกคนก็รอดูแล้วกันนะ เสาร์นี้ผมก็ชวนพี่แล้วด้วยเหมือนกัน
ได้
พี่ไม่ไปหรอก
ก็ถ้าที่ตรงนั้นมีที่ให้พี่อยู่พี่ก็จะไปอยู่
ผมบอกพี่ว่าอะไรถ้าพี่เหนื่อยผมไปส่งเองก็ได้
แต่ตอนนี้เราต้องย้ายแล้วเพราะแม่ต้องตามแม่ตอบถูกแล้วว่าหนู
อยากเจอฟาบุ๊ก
ออกไปข้างนอก
อุ้ยเลย
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ